สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปเก็บสายบัวมาจากท้องนา จะพาปอกสายบัวไว้เฮ็ดอาหารกินนะคะ เมืองนางยิ้มปอกสายบัว ปอกสายบัว ไปแต่เฮ็ดอาหารค่ะ มี มี เค เอฟ ซี อยู่ข้างหลังค่ะ แฟนคลับ ให้กำลังใจตลอดก็คือ <laughs> ปอกสายบัวค่ะ เดี๋ยวจะมีเมนูเด็ดๆ รู้สึกว่าตัวน้องยิ้มจะเต็มกล่องพอดี เอาติดเอียง ที่เห็นขาอยู่นี่เบิ่งขาไผเด้อค่ะ ขาสามีแล้วอายกล้อง บ่ฮู้จักจะอายหยังมากมาย บ่โซ่หน้ารอๆเลย แกงส้มสายบัวก็แซ่บ ผัดสายบัวก็แซ่บ ตำสายบัวก็แซ่บ คนกินแซ่บ อิหยังก็แซ่บ สายบัวเก็บมาจากห้วย
ได้ตาขึ้นนั่นมากเลย
<laughs> ถ้าแม่ปะตาว่าข้อยก็วางสายบัวไปข้อยก็แล่นไปก่อนแล้วเนาะ ไปพ่อใหญ่ตูม ข้อยก็กลับมาใหม่ ผู้ใดอยากได้สายบัวไปแกงกะ สามารถสั่งได้นะคะ
มาเอาอยู่เฮือน
มาเอาอยู่เฮือน <laughs> มึงเอาไปเมืองหลายๆ โอ้ มันจะสายใหญ่ๆดิ ยาวๆ พูด เอาติดติดพี่ตูมปวดให้คนนี้เอาได้แล้ว พูดค่ะ นั่งยิ้มกับสายบัว สายบัวศูนย์
แหล่คือกันเลย
<laughs> แด่แต่ว่านั่งยิ้มใหญ่กว่าสายบัว จะแกง มาแกงส้มค่ะ แกงส้มสายบัว แซ่บดี
แกงกะทิ
แม่ตูมมาแกงกะทิ มาจะแนวอ้วนๆ เอ้า นั่งอยู่ข้างหลังมันบ่ปากเลย ตั้งใจเก็บกากเขา หากินหาอยากตาม เขาเอิ้นอิหยังล่ะ วิถีอีสานวิถีบ้านนอกเราคนบ้านนอกเราอยู่แบบพอเพียง
แต่บ่เพียงพอ
แต่ก็ต้องเพียงพอนะคะ <laughs> คนเราต้อง มีความสุขกับชีวิตแล้วก็ต้องผ่านไปให้ได้แต่ละมื้อละมื้อ มีกินแล้วก็ต้องมีเก็บบ้าง
โอ้มันหวิดไปแล้วเหลือแต่บ่หวิด คนบ่หวิด
อยากออกกล้องบ่แม่ตูมเดี๋ยวข้อยสิหันไปหาเจ้า เอา
บ่
บ่ว่าซั้นเขินอิหยังน้อแม่จ๊อกก็นั่งบ่ปาก เก็บกากข้าวอย่างเดียว
ชอบปวดหลัง
นี่จ้ะปวดหลัง นี่ นี่เอานี่เมือง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มีอันนี้นำค่ะ
ปลาลั่น
ฟ้าลั่นนั่นเองนะคะ กินไหมคะ
แนวทรมานแข้ว
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะคะ
แนวทรมานแข้ว
เดี๋ยวนางหยิมสิโซ่ให้เมือง กิน โอ้ย
มันสิแล้วอยู่บ่สายบัวมันก็เจ้า
แล้วแล้วค่ะแล้วว่าเทิงกินเทิงเฮ็ดมันจะแล้วบ่อืมอมไปก่อนค่ะมันแข็งแห้ง <laughs> เดี๋ยวแขวสิหักแขวแห้งเหลี่ยมใหญ่อยู่อมไว้แขวอีแม่คือแข็งแรงคือดังกลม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 
คนยังเดียว ยำพริกหน้าพริกหลังอยู่บ่เลยก็เสียอยู่มาคุยหลาย
<laughs> เฮ้ยจอกว่ายังมาคุยหลายว่าซั่นหยำบ่ทันได้ได้อยู่จะเสร็จง่ายไหมเนาะเนี่ยได้หลายแท้แน่นอนค่ะ
มาบอกหน่อยแหน่
ถ้าไผว่างก็มาปอกซอยเลยนะคะเดี๋ยวจะแบ่งสายบัวให้ไปแกงแลงเอาไปผัดก็แซ่บแล้วแต่ผู้ใดมักตำคือตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บค่ะ
ก็สิหูนำมึงบอกหน่อย
โอ้ย
เขาเจ้าบ่หูนำดอกเขาบ่ได้ยินเนาะเอาเออเออเอออยู่นี่
อันนี้คือ แบบว่าถ่ายแบบ
เข้าใจอยู่กูเข้าใจอยู่กูเว้าเป็น
ถ่ายแบบบ้านเฮาค่ะ คือแบบสิบ่ตัดออกเลยไผเว้าอิหยังกะตรงๆเลยค่ะ คือแม่บอกว่าอิหยังเขาบ่ทันได้เอาลงเฟซลง ไลน์ เขาจะเห็นเขาจะอิหยัง <laughs> นางอิ๋มมาลง YouTube ค่ะนางอิ๋มแฮปปี้เวอร์ <laughs> แม่แฮงแฮปปี้ผู้นางอิ๋มตลก บอกว่าให้เว้าม่วนๆเด้อว่าซั่นเขาบ่เห็นดอกเพิ่นว่าบ้า <laughs> แม่ใหญ่
บ่ได้บักหำคือเก่าล่ะหำเอาไปไว้เทใส่กระถางเด้อ
สายนี้อ้วน
กินเนี่ยถึงกินยากแค่
<laughs> เอามาโซ่มึงเอามาโซ่มึง
เนี่ยเขา
<laughs>
กลัวหากินเด้อบ่ะ
นั่งอยู่นั่งอยู่ข้างหลังนี่เก็บกาเขาให้ลูกค่ะเอาสามีไปเก็บให้ยาหลายหลาย
ในหญ้าหลาย
นี่เอาหมอไปตัดมาหน่อยจังหน่อยไปตักหลายเลย
ค่ะ <laughs>
ตักอีกถ้วยสองถ้วย
ว่าเฮ็ดหยังคือหาแต่แนวกิน เฮ็ดแต่แนวกินแล้วก็พากันอ้วนบัดนี้ก็แต่ว่าก็มีความสุขค่ะ มีกินเนาะ ดีกว่าบ่มี อุ้ย อืม ยาวมากแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ เหมือนคนเลยค่ะ
ท้ายหัวยังคือส่ง
<laughs> สามีเห็นแต่เห็นแต่ขาก็ ก็ไปตีนภู แม่จอกนั่งเป็น เค เอฟ ซี ให้อยู่ข้างหลังให้กำลังใจลูกในการปอกสายบัว
เนี่ยบักขามไม่ใส่หยัง
ที่ได้บักขามค่ะแขวเพิ่นดีกว่านางอิ๋มอีกไหม ใหญ่ค่ะนางอิ๋มก็ใหญ่เสมอต้นเสมอปลายค่ะ ใหญ่เบิดโตเลย
มีแต่มีแต่แนวใหญ่ๆ
ใหญ่เบิดเบิดทุกหม่องเลยค่ะ
ไปอยากเบิ่งของใหญ่ให้ใส่แว่นขยายเด้อ
<laughs> มึงมีว่าลำ <laughs> โอ้ย จักอิหยังเนาะเบิดเฮือนอรด <laughs> ม่วนหลายเนาะ โอ้แม่เจ้าสายบัว เข้าห้องจั่งใดบ่มีเพลงดอกแต่งเอาเองก็สิบ่ ถือว่าหรอกเนาะ
สายบัวเต็มเนื้อเต็มตัวขันหมากจะมา
เอาบ่
ฉันหูเพลงสายบัวอยู่ต้น
สายบัวยังนะ
สายบัวเต็มเนื้อเต็มตัวขันหมากจะมา
สายบัวเต็มเนื้อเต็มตัวขันหมากจะมาเอาห้องก็บ่เป็นไหม
ขอปีนี้เราไปแต่งปีหน้าขันหมากจะมาเต็มเนื้อเต็มตัว
สิหลอนเอ้ยสิหยำได้บ่น้อในบักขามนี่มันแข็งแห้งอมไว้ มันจะไหลลงคอก่อนเลย มันอมอมลูกคอน
มันเฮ็ดหยังลิเลียลืมโลด
อู้ ฝุ่น มันเป็นเอียน <laughs>
บ่เห็นง่วงเห็นแค่โดนหรือมันบ่
เห็นแล้ว
แม่นแล้ว ยังไม่ได้ลงไปเลย
เอาจะไปดูก่อนไหมคะ
คือไปห้างโดดกันเถอะบ่ดีใจเลย
ไปเมืองเนี่ยไป
เห็นบ่แค่กัดหมาเขาเห็นบ่
หมากัดแพะ
บริษัท
แต่ว่าเอาให้มันคือสู้มันคือสิ
แพะ ไปเมืองไป อุ้ยจะเต็มกระมังแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาไอตัวเขาเห็นอย่างนี้
แม่มาว่าเปิดวิทยุแล้ว
ตั้งใจในการปอกค่ะ ยันบ่แล้วง่ายยันบ่ได้นอนเว้นง่าย นั่งอยู่หลังบ้านค่ะ
ดอกดอกตุ้ม
ถ้าไปปอกอยู่หน้าบ้านย้านคนเห็น ย้านคนอยากกินนำบ่บ่แม่นค่ะ มันเปื้อน มันเป็นกระเบื้องอยู่หน้าบ้านอยู่ข้างหลังเป็นปูนธรรมดา ย้านแม่
ดอก ดอก
ย้านแม่ให้พ่อเอ้ยอยู่ข้างหลังค่ะบ่ได้ยิน อาจจะถือค้อนเร็วๆนี่ก็ได้
อัน ดอกดอกตุ้มๆมันปอกง่ายกับดอกบาน
ไผ อีหลีบ่ เท่ากัน เหมือนเดิมค่าเท่าเดิม เอ้าไอ้ตูมไผเอาหรอค่ะมันบ่หล่อน อุ้ยจะเสร็จตอนไหนเนี่ย เฮาปอกเสร็จบานเฮากะ ล้างทำความสะอาดเอาใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้กินโดนๆถ้าหลายอีหลีนางยิ้มก็จะเอาไปขายอยู่ตลาดนะคะตอนเย็น เหลือกินเฮาก็ขายค่ะ
อืมอืมเอาใหม่เดี๋ยวแกงเอาใหม่ใส่กันแปลก
เอาไหม ได้ยินแว่วๆนะคะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาไปเมืองหน่อไม้นำ จักมือหนึ่ง มือนี้เอาสายบัวไปก่อน หน่อไม้ที่เราปลูกเอง หน่อไม้สดเลยนะคะจากกอ สดๆเลย อ้าวโอเค เดี๋ยวนางอิ๋มจะฝ่าวปอกให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวตอนเฮ็ดกับข้าวว่าจะเฮ็ดเมนูเมนูหยังในการในที่เฮาได้สายบัวหลายๆนี่ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหน สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ